ภาคินเธออยู่หรือเปล่าอ๋อใช่
พร้อมหรือยังเนี่ย อยู่
อืม
อ่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็หนึ่งสองสามเริ่มได้
เฮียนะ เมื่อยล้าบอกเรา ได้ไหมคะ
อืม เสียง กระเส่าได้ โอ้ ไพเราะมากเลยเนี่ย
แต่ว่า คุณพ่อเคยสอนว่าการร้องเพลงต้องแบบว่า คำไหนที่เบาลงได้ก็เบานะคะ
อืม
ให้มันนุ่มนวล
ใช่ ใช่ฉันว่าตอนนี้เธอครบหลักสูตรแล้วแหละแต่ก็นั้นเรามาเริ่มที่จุดสูงสุดเป็น รอบสุดท้ายเลยไหม
ไอ้
ใช่
ยังไงเหรอคะ
อ่าใช่หงฟ้าน่ะ ใช่เธอบรรลุครบทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นหงฟ้าห่านฟ้าเฮียนะ
ใช่ ถ้าเธอเขินอายนะ
<chuckles> อ่ะไหนลองเป็นหงส์ไปเลยอาจารย์คริสต้องภูมิใจในตัว
เอาตั้งแต่แรกใหม่ใช่ไหมคะ
อ๋อเอาใช่หรือว่าเธอจะได้ระดับจากเฮียไปเป็นหงส์
ฝากของมาเป็นเฮี้ยดีกว่าค่ะ
อ๋อ
ใครใครมีลูกแก้ววิเศษอ่ะเออแบบว่าฝากโปรโมทหน่อยนะ
โอเค นายนาย
ใช้อยู่
โอ้
เอ่อใช้อยู่เหรอ
ใช่ใช่
เธอใช่ใช้มาตลอดเลยหรือเปล่า
เพิ่งเพิ่งใช้น่ะ
อืมโอ้ได้เลยได้เลยดีเลยฉันจะไปดูด้วย
รุ่นพี่
แบบแบบว่ารุ่นพี่ต้องบอกก่อนสิว่าอันนี้เป็นคลาสอาร์ตกลับนอกเวลาน่ะแบบว่าเพลงอะไรน่ะ
<coughs> โอเค ใช่ ใช่วันนี้เราจะมา โปรโมทชมรมอาร์ตคลับกันนะคะเพราะว่า อาจารย์คริสติน่าราโรช เป็นศาสตราจารย์ประจำบ้านเรเวนคลอแล้วก็ศาสตราจารย์ประจำชมรมอาร์ตคลับ
อ๋อ
เราก็เลยภูมิใจที่จะนำเสนอ เด็กนักเรียนที่ชื่อว่าคุณโอลิเวีย
สวัสดีค่ะ
ในคลาส หงฟ้า
อันนี้เป็นหลักสูตรเอ่อแบบว่านอกนอกเนื้อหาเลยค่ะเป็นหลักสูตรจ็อกจ็อกค่ะ
ใช่
ใช่
อืม โอเค
ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยว
คุณพร้อม ใช่
เออเธอเตรียมตัวหรือยังไง
ใช่
เทสเสียงหน่อยไหม
หงส์ หงฟ้าห่านฟ้าเฮียนะ
อืม
อืม
<coughs> คุณพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมแล้วค่ะ
เธอไม่ กระเฮมเสียงหน่อยเหรอ
อ่าใช่วอร์มนะ
เอ่อได้ค่ะ
โอเค
พร้อมค่ะ
โอเคได้เลยนะ
โอเค
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะหนึ่งสองสาม
เอา
หงฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา
<coughs>
อ๋อ
พอได้ไหมคะ
ได้สิได้ได้
Amazing มากเลยเนี่ย เป็นพรสวรรค์ที่หาได้ยากมากเลยเนี่ย
ใช่ อืม ใช่ ลองเป็นห่านฟ้า ที่ต่ำกว่าหงส์ดูคุณ
อ๋อได้ค่ะ
โอลิเวีย
ได้ค่ะ ห่านฟ้า เมื่อยล้า บอกเรา
เออ
ฉันว่าคุณน่าจะเมื่อยจริงๆนะ
มัน
ใช่
กระเส่าได้
ใช่เป็นการ
โอ้ฉันรู้สึกว่าไพเราะมากเลยนะ
ใช่ เป็นการที่เราสื่อถึงอารมณ์ได้ดี ฟังแล้วรู้สึกว่าคุณเมื่อยจริงๆกับคำพูด
ใช่คือแบบว่าทำให้รับรู้ว่าเออสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรเนี่ย
แบบว่าหนูเป็นคนร้องถึงอารมณ์น่ะ
อ๋อใช่
ใช่แล้วแล้วน้ำตาฉันจะไหลเลย
มันทัดใจ
ใช่
หนูเป็นคนร้องหนูจะร้องไห้
ใช่ ก็คงจะถึงลำดับสุดท้ายและท้ายสุดเป็นเอียนะ คุณภาคิน
ได้เลยค่ะ
ก็ถ้าทั้งสองคนพร้อมแล้วก็หนึ่งสองสามเริ่มได้
เฮียนะไม่ลาบอกเรา
โอ้
อืม
โอ้
ได้ไหมคะ
อืม
ฉันว่าสุดยอดมากเลยนะมันเป็นพรสวรรค์ที่หา
โอ้สุดยอดเลย
เอ้ยหนูมีหนึ่งเพลงค่ะ
ได้ยากจริงๆนะเนี่ย
โอ้มีอีกหนึ่ง
เอ้า
เป็นเพลงของของอัลบั้มของเอ่อศาสตราจารย์จินตรานะคะ
ปรัชญาเหรอ
โอ้ดีเลยดีเลยดีเลย
โอ้
แบบว่าเป็นเพลงสั้นๆเหมือนเหมือนเหมือนเดิม
โอ้ไม่ คุณ คุณคุณเรียกชื่อเขาผิดอ่ะเขาชื่อจินต้าลา
จินต้าเหรอใช่ไหม
ใช่
เย้ใช่
อ่าบทเพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับเอ่อทีมฟุตบอลนะคะ
หืม
อ๋อ
โอ้น่าสนใจแฮะ
เอ่อร้องเลยไหมคะ
ได้สิ
วิ่งวนเจ้าแม่นางนอนช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูเพื่อ
เอา conductor อย่าหลุดค่ะนักร้องเริ่มเพี้ยนแล้วนะอ่าเออดีมากเลยนะ
พอได้ไหมคะ
อืมใช่แต่ว่าคุณไม่มีปรัชญาอื่นแล้วเหรอที่ค่อนข้างที่จะใช้พลังเสียงในการเปล่งมันออกมานะ
อืมปรัชญาอืมอะไรดีเหรอคะ
คุณพาคินคุณมิอ๋อคุณรู้จักปรัชญาของคุณหวายหรือเปล่า
ใช่
หวายยังไงเหรอคะ
หวายแบบว่าเสียใจแต่ไม่แคร์น่ะ
อะไรประมาณนั้นน่ะปรัชญาเขาลึกซึ้งมากเลยนะ
ใช่ ใช่คุณรู้จักหรือเปล่า
อืมไม่ค่อยได้ยินเลยนะคะ
อืมหรือว่าคุณอาจจะคุ้นกับปรัชญาที่เป็นแบบว่าลูกกรุงลูกทุ่งหรือเปล่า
หนูชอบหนูชอบร้องเพลงค่ะ
ศิริปรอาปายป้องเนี่ย
อ๋อ <chuckles>
รู้จักหรือเปล่า
อะไรนะคุณคุณภาคินชื่ออะไรนะ
ศิริปรอาปายป้องฉันเหมือนเคยอ่านเจอปรัชญา
<chuckles>
ในหนังสือเนี่ย
ใช่คุณรู้จักหรือเปล่า
เออที่มันร้องว่าบ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ
อ๋อ
อ๋อลึกซึ้งมากเลยนะใช่
เมื่อกี้คือเสียงอะไรอ่ะ
เธอน่าจะเคยอ่านเจอมาใช่ไหมะ
ใช่ค่ะเป็นลูกคอของหนูเองค่ะ
อ๋อ
ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้
อ๋อ เออ
เอาเป็นว่าเรามีวอล์กต้องไปสระมรกตอีกแล้วนะคะ
อ๋อใช่นี่ใช่ อืม